ลัคนาราศีเมถุนในเดือนกันยายนนี้มีดาวย้ายที่ส่งผลกับคุณ หก ครั้งด้วยกันนะครับ แล้วก็ส่งผลโดยตรงในเรื่องของความเสียหายในชีวิตคุณครับ ซึ่งอันตรายมากๆเลยนะครับ เรื่องของสังคมเพื่อนฝูงของคุณครับ เรื่องครอบครัวของคุณและเรื่องบริวารของคุณนะครับ เกิดขึ้นแต่เรื่องสำคัญทั้งนั้นเลยนะครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เอจากซินแสบาร์โค้ดชีวิตครับ ผมจะมาพูดถึงดาวย้ายของชาวลัคนาราศีเมถุน เน้นย้ำนะครับว่าผมไม่ได้หมายถึงคนราศีเมถุนนะครับ ถ้าคุณราศีเมถุนไม่ได้แปลว่าคุณจะเป็นคนลัคนาราศีเมถุนนะครับ คุณสามารถตรวจสอบได้ฟรีครับที่ ไลน์ แอดซินแสครับ แอท แซด ไอ เอ็น แซด เอ อี ใช้โค้ด สี่ห้าหก ครับ เพื่อที่จะลงทะเบียนแล้วเห็นลัคนาราศีของตัวเองได้อย่างแม่นยำถูกต้องได้เลยครับ ดาวดวงแรกนะครับที่ย้ายแล้วส่งผลในเดือนกันยายนนี้ก็คือดาวพุธหมายเลขสี่ครับ ส่งผลกับเรื่องครอบครัวของคุณครับ ส่งผลตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด กันยายน ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบหกนาทีครับ จนถึงวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีครับ เลขสี่ดาวพุธนะครับ หมายถึงเรื่องของการสื่อสารความสัมพันธ์นะครับ การเรียนรู้นะครับ แล้วก็การพบปะกับคนใหม่ๆนั่นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยเมื่อเข้ามาในตำแหน่งครอบครัวนะครับ ก็คุณกับครอบครัวของคุณนะครับ ครอบครัวในที่นี้ก็หมายถึงญาติพี่น้องนะครับ แล้วก็คนในครอบครัวทั้งหมดแหละ จะอยู่ด้วยกันหรือไม่อยู่ด้วยกันก็ตามนะครับ จะมีการติดต่อสื่อสารกันมากขึ้นนะครับ และในช่วงนี้ก็อาจจะมีการไปมาหาสู่กันนะครับ หรือว่ามีการพูดคุยกันนะครับ นำไปสู่โอกาสใหม่ๆในชีวิตครับ แล้วก็อาจจะมีการเริ่มต้นนะครับ อะไรใหม่ๆร่วมกันได้นะครับ ก็ขอให้เป็นเรื่องดีนะครับ เพราะว่ารายละเอียดของแต่ละคนเนี่ยจะไม่เหมือนกันครับ ความไม่เหมือนกันตรงนี้มันเกิดจากดวงดาวนั่นเองครับ ที่ให้ลงทะเบียนในซินแสก็เพื่อที่จะให้ดูว่ามีดาวอะไรในช่องไหนบ้างครับ เราทุกคนจะมีดาวสิบดวงกระจายอยู่ในแต่ละช่องที่ไม่เหมือนกันบางคนอาจจะมี สิบ ช่องเลย บางคนอาจจะมีไม่ถึง สิบ ช่อง แต่จะมีไม่เกิน สิบ ช่องนะครับ เพราะว่าดาวมีแค่ สิบ ดวง แต่ช่องเนี่ยจะมีทั้งหมด สิบสอง ช่อง ดังนั้นเราจะมีดาวไม่ครบทุกช่อง เราจะอ่านดวงหรือว่าดูดวงแบบเจาะจงได้ เราต้องรู้ว่าดาวเราอยู่ช่องไหน เพื่อที่เราจะได้รู้ว่าดาวที่ย้ายมาจะมากระทบกับดาวอะไรในช่องนั้นๆของเราอ่าอันนี้ก็คือสิ่งที่คุณอาจจะไม่เคยได้ยินนักพยากรณ์หรือว่าหมอดูท่านไหนอธิบายนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะอธิบายตอนที่เราเรียน แต่ในที่นี้ผมอยากให้ช่องของผมเนี่ย เอ่อ ให้ความรู้กับผู้ฟังด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยผู้ชมหรือผู้ที่มาฟังเนี่ยจะได้เข้าใจว่าเอาอะไรมาพูด เอามาจากไหน แล้วพูดจากหลักการอะไร ทั้งหมดนี้เนี่ยที่นี่เป็นสถาบันนะครับ เรามีการเรียนการสอนอย่างเป็นรูปธรรมชัดเจนนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็อยากที่จะให้ทุกคนเนี่ยได้ความรู้นะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ เช่นสมมุติว่าในช่องครอบครัวนี้นะครับ เรามีหมายเลขแปดอยู่ สี่ย้ายมาเจอกับแปด แบบนี้เราเรียกว่า สี่ เจอคู่ศัตรู คุณกับคนในครอบครัวคุณเนี่ยอาจจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกัน บางคนคุณเคยได้ยินข่าวไหมครับ เช่นแย่งสมบัติกันนะครับ นะฟ้องร้องดำเนินคดีกันเองอย่างเงี้ยในครอบครัวอย่างเงี้ยนะครับ มันเกิดจากคู่เลขแบบนี้แหละแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณมีเลขสองอยู่นะครับ สองคือดาวจันทร์ สี่ย้ายมาในช่องครอบครัว แล้วในช่องครอบครัวคุณก็มีเลขสองอยู่ด้านในนะครับ สี่เจอสองแบบเนี้ยเราเรียกว่าเป็นคู่มิตรกันนะครับ ก็มีโอกาสที่จะ เกิดในเรื่องของการตกลงกันที่เป็นเรื่องดีๆนำพาไปสู่โอกาสใหม่ๆในในครอบครัวด้วยกันนะครับแบบนี้เพราะว่า สี่สองสองสี่ เป็นดาวคู่มิตรกันอย่างเงี้ยเป็นต้นดาวดวงต่อไปนะครับที่ย้ายแล้วส่งผลในเดือนกันยายนก็คือเลขสามดาวอังคารก็ย้ายในวันถัดมาเลยเข้ามาในตำแหน่งบริวารส่งผลตั้งแต่วันที่ สิบสอง กันยายนเวลา หนึ่งทุ่มสี่สิบเจ็ด นาทีถึงวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมเวลา แปดนาฬิกาสามสิบเก้า นาทีดาวอังคารหมายเลขสามเนี่ยเวลาผมสอนเนี่ยผมจะพูดเลยว่าให้จำง่ายๆเลขสามคือขยันกล้าหาญลงมือทำเพราะฉะนั้นดาวอังคารเข้ามาในตำแหน่งบริวารนะบริวารเราก็มีผลทันทีสามเรื่องเหมือนที่ผมพูดเมื่อกี้เลยสั้นๆขยันกล้าหาญลงมือทำบริวารคุณก็อาจจะช่วงนี้มีความกระตือรือร้นเป็นพิเศษนะอยากทำนั่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็มีความขยันมากขึ้นดีสิครับนะบริวารขยันงานเราก็เดินใช่ไหมครับแต่ให้ระวังอย่างเดียวครับระวังบริวารโง่นะครับเพราะว่าเอ่อเหมือนสุภาษิตจีนนะครับที่เขาพูดกันนะครับว่าคนโง่กับคนฉลาดเนี่ยให้ระวังคนโง่เพราะคนโง่เนี่ยถ้าโง่แล้วขยันเนี่ยโอ้โหอันนี้จะทำให้เกิดความเสียหายอย่างรุนแรงได้ทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับเราก็ต้องไปสอดส่องบริวารของตัวเองตามความเหมาะสมนะฮะเรียกว่าแบบนั้นละกันและเช่นเดียวกันนะครับดาวอังคารเนี่ยเขาก็มีดาวคู่มิตรของเขาเขาก็มีดาวคู่ศัตรูของเขานะครับดังนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่าดาวอังคารของเราไปเจอกับคู่ศัตรูก็คืออังคารไปเจอกับอาทิตย์สามไปเจอกับหนึ่งนะครับสาม หนึ่ง หนึ่ง สามเนี่ยเขาไม่ชอบกันนะถ้าเรามีเลขหนึ่งอยู่ในช่องบริวารแล้วเลขสามโคจรเข้ามาอ่าแบบเนี้ยเราเรียกว่าสามเจอหนึ่งอย่างเงี้ยมีโอกาสที่จะทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับหรือว่ามีเรื่องมีราวกับบริวารได้ต้องระมัดระวังแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณไม่ได้มีเลขหนึ่งแต่คุณมีเลขหก สามมาเจอกับหกอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าอังคารมาเจอกับศุกร์สาม หก หก สามเนี่ยเป็นดาวคู่มิตรกันนะครับเรียกว่าเกิดเสน่ห์นะเสน่ห์อ่อนกว่าวัยความหมายของคู่เลขนะครับคุณก็จะมีโอกาสที่จะตกลงคุยกันนะครับแล้วก็เขาเรียกว่าเข้ากันได้ดีกับบริวารบริวารก็รู้สึกว่ามีความคล่องตัวในการทำงานนะครับแล้วก็อยากที่จะทำงานให้มันตามเป้านะได้ตามเป้าหมายที่กำหนดเอาไว้แบบนี้เป็นต้นดาวดวงต่อไปนะครับก็คือหมายเลขเก้าเกตนะครับเก้าหรือเนปจูนนะครับหรือเรียกตามภาษาตำราดั้งเดิมเรียกว่าเกตนะครับเข้ามาในตำแหน่งความเสียหายครับส่งผลตั้งแต่วันที่ สิบสาม กันยายน สองทุ่มสี่สิบหกนาทีถึงวันที่ เก้า พฤศจิกายน สิบโมงสี่สิบหกนาทีแบบนี้เนี่ยเราเรียกว่า เลขเก้าเนี่ยเข้ามาในตำแหน่งความเสียหายเลขเก้าหมายถึงอะไรบ้างครับเลขเก้าหมายถึงเรื่องเอ่อความทันสมัยเทคโนโลยีและก็ต่างประเทศนะครับรวมไปถึงความเชื่อด้วยนะครับก็มีโอกาสที่คุณต้องระมัดระวังคำพูดนะเวลาจะพูดอะไรหรือเวลาจะทำอะไรนะครับในช่วงนี้นะครับถ้าเป็นเรื่องไม่ดีนะครับให้หลีกเลี่ยงนะครับหรือว่าไม่ควรทำจริงๆไม่ควรทำตลอดชีวิตแหละนะครับแต่ว่าเกิดสมมุติบางคนเลี่ยงไม่ได้ แต่ครั้งนี้ยังไงต้องเลี่ยงนะครับเพราะถ้าไม่เลี่ยงแล้วนะครับจะมีโอกาสเสียหายร้ายแรงครับเลขเก้าเนี่ยมันเป็นดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอ่อพอมันไปทำอะไรไม่ดีนะครับเขาเรียกว่ากรรมให้ผลทันตาหรือว่าบุญกรรมเนี่ยส่งผลแรงดังนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งข้อดีอย่างหนึ่งก็คือว่าหมายเลขเก้าเนี่ยเขาไม่ได้เป็นคู่ศัตรูกับหมายเลขอะไรเลยเลขเก้าเนี่ยเป็นคู่มิตรกับเลขทุกเลขดังนั้นเนี่ยอันนี้คือข้อดีอย่างหนึ่งเลยที่คุณอาจจะคลายความกังวลได้ในระดับหนึ่งงั้นแค่อย่าไปทำอะไรผิดศีลธรรมก็ถือว่าโอเคแล้วครับนะถือว่าป้องกันการเสียหายได้ในระดับหนึ่งแล้วแหละนะต่อไปนะครับก็คือหมายเลขหกหมายเลขหกดาวศุกร์ครับย้ายเข้ามาในตำแหน่งสังคมครับส่งผลตั้งแต่วันที่สิบหกกันยายนตีสี่ครึ่งถึงวันที่สิบเอ็ดตุลาคม เจ็ดโมงสี่สิบสามนาที เจ็ดโมงเช้านะครับนะเข้ามาในตำแหน่งสังคมเลขหกดาวศุกร์เนี่ยหมายถึงเรื่องความสวยความงามหมายถึงเรื่องการเงินแล้วก็หมายถึงเรื่องความรักนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเข้ามาในตำแหน่งสังคมเนี่ยก็แปลว่าคุณจะมีความโดดเด่นมากขึ้นในหมู่เพื่อนฝูงสังคมของคุณจะโดดเด่นด้วยการแต่งตัวที่ดีขึ้นก็เป็นไปได้จะโดดเด่นด้วยการที่คุณอาจจะมีทรัพย์สินมากขึ้นนะครับก็เลยดึงดูดให้คนเนี่ยสนใจ <laughs> ก็เป็นไปได้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็คือช่วงนี้คุณจะดูดีเป็นพิเศษหรือนะครับถ้าไม่ใช่เกิดขึ้นกับคุณนะครับก็เกิดขึ้นกับเพื่อนฝูงสังคมของคุณคุณอาจจะมีโอกาสได้ไปเจอวงสังคมที่เป็นคนระดับที่แบบไฮโซอะไรอย่างเงี้ยนะเป็นไปได้นะครับก็เกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันสำหรับหมายเลขหกดาวศุกร์นะครับก็มีดาวที่เป็นดาวคู่มิตรแล้วก็มีดาวที่เป็นดาวคู่ศัตรูเช่นเดียวกันหกเจอเจ็ดอันเนี้ยไม่ดีนะครับหก เจ็ด เจ็ด หกแปลว่าเป็นคู่ศัตรูกันนะก็พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกก็มีโอกาสที่อะไรที่พูดมาเมื่อกี้นี้ก็ลบล้างมันไปนะครับหรือว่าเกิดเหตุการณ์พลิกผันทำให้ไม่เกิดขึ้นอย่างที่พูดก็ได้แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าหกเจอสามนะครับหก สาม สาม หกนะก็คือดาวคู่มิตรกันนะครับศุกร์เจอกับอังคารแบบนี้ก็คุณกับเพื่อนฝูงสังคมเนี่ยมีโอกาสที่จะจับมือทำอะไรใหม่ๆร่วมกันนะครับหรือว่ามีโอกาสที่จะไปลงทุนนะลงทุนทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เกิดออกดอกออกผลมากขึ้นด้วยนะครับอันนี้ก็เกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันดาวดวงต่อไปนะครับก็คือดาวอาทิตย์ครับดาวอาทิตย์เนี่ยหมายเลขหนึ่งนะครับย้ายเข้ามาในตำแหน่งครอบครัวครับส่งผลตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กันยายน สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาทีถึงวันที่ สิบแปด ตุลาคม ห้านาฬิกาสิบนาทีตีห้าดาวอาทิตย์ย้ายเข้ามาในตำแหน่งครอบครัวนะครับอาทิตย์คือความโดดเด่นอาทิตย์คือความเป็นผู้นำอาทิตย์คือเรื่องของการมีระเบียบวินัยนะเพราะว่าถ้าเราสังเกตดูนะครับดวงอาทิตย์เวลาขึ้นนะครับขึ้นลงตรงเวลานะก็คือช่วงเวลามันจะเหมือนเดิมตลอดปีตลอดชาตินั่นเถอะนะครับเพราะฉะนั้นมันก็คือการที่โอ้โหอยู่ในกรอบอยู่ในกฎระเบียบอย่างเคร่งครัดอันที่หนึ่งเลยก็คือเกิดขึ้นกับคุณก็คือคุณจะมี บทบาทหน้าที่ในครอบครัวมากขึ้นมีบทบาทหน้าที่ในครอบครัวแบบชัดเจนขึ้นอาจจะเป็นผู้นำของครอบครัวนะครับหรือทุกคนมอบความไว้วางใจให้คุณมาเป็นผู้นำอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้นั่นเองนะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยขอให้มันไม่มีเลขสามอยู่ในช่องนี้แล้วกันนะครับเพราะว่าเป็นห่วงว่าถ้าเกิดสมมุติว่าในช่องครอบครัวมีเลขสามอยู่หนึ่งเจอสามแบบนี้เราเรียกว่าคู่ศัตรูหนึ่งสามสามหนึ่งแปลว่าการทะเลาะเบาะแว้งเพราะฉะนั้นเนี่ยเข้ามาในช่องนี้เจอกันในช่องนี้ซึ่งเป็นช่องครอบครัวก็ทะเลาะกับคนในครอบครัวซึ่งอันนี้ไม่ดีเลยอันนี้ต้องระวังมากๆเลยแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณมีเลขห้าอยู่นะครับถ้าคุณมีเลขห้าอยู่ในช่องนี้นะครับหนึ่งเจอห้า หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่งแบบเนี้ยอันเนี้ยโอเคครับเพราะว่ามันเป็นดาวคู่มิตรกันหนึ่งเจอกับห้าคือคู่ผู้ใหญ่อุปถัมภ์อ่าแปลว่าผู้หลักผู้ใหญ่ในครอบครัวเขามองคุณว่าคุณเหมาะสมเขาพร้อมที่จะสนับสนุน ดันคุณให้คุณเนี่ยเจริญก้าวหน้าหรือมีบทบาทหน้าที่สำคัญในครอบครัวมากยิ่งขึ้นนั่นเองอันนี้ก็สิ่งที่จะเกิดขึ้นปิดท้ายนะครับดาวดวงสุดท้ายก็คือหมายเลขสี่ดาวพุธครับก็ส่งผลกับตำแหน่งบริวารครับตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดกันยายน สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีจนถึงวันที่ยี่สิบสามตุลาคม ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีอย่างที่บอกไปนะครับเลขสี่คือเรื่องของการสื่อสารมนุษยสัมพันธ์พอเลขสี่เข้ามาในตำแหน่งบริวารนะครับก็จะมีการสื่อสารกับบริวารมากยิ่งขึ้นมีการพูดคุยตกลงบางคนอาจจะได้บริวารใหม่ทำสัญญารับคนใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ซึ่งจะเป็นเรื่องที่ดีถ้าเกิดสมมุติว่าเรามีเลขสองอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับสี่สองสองสี่คือดาวคู่มิตรกันแต่ว่าอาจจะเป็นเรื่องที่ไม่ดีได้พลิกผันเป็นเรื่องที่น่ากลัวได้ถ้าเกิดสมมติว่าเรามีเลขแปดอยู่ในช่องช่องนี้เพราะว่าสี่แปดแปดสี่เนี่ยคือคู่ศัตรูกันเพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเลยทั้งหมดนี้นะครับก็คือดาวที่ย้ายในเดือนกันยายนเอ่อถ้าใครที่สนใจนะครับแล้วก็อยากเรียนรู้มากกว่านี้นะครับที่นี่เราเป็นสถาบันด้วยนะครับเราก็มีการเปิดสอนนะครับวิชาคนที่ช่วยให้คุณเนี่ยเหนือคู่แข่งหรือว่าเหนือคนอื่นๆในอาชีพเดียวกันนะครับวิชาคนก็ได้แก่การดูดวงเป็นนะครับอย่างโหราศาสตร์หรือว่าบาร์โค้ดชีวิตแบบนี้นะครับซึ่งเรามีโปรแกรมให้นักเรียนใช้งานแบบมืออาชีพได้เลยหลังเรียนจบนะครับโงเห้งนะครับการดูใบหน้าโดยที่ไม่ต้องขอข้อมูล วันเดือน ปีเกิดของใครเลยก็สามารถดูได้ลายเซ็นนะครับก็เป็นอีกวิชาหนึ่งที่เราก็ไม่ต้องขอข้อมูลส่วนตัวอะไรเหมือนกันนะครับแค่เห็นลายเซ็นหรือว่าเห็นลายมือเราก็สามารถทำนายได้เช่นเดียวกันครับรู้ทั้งลักษณะบุคลิกนิสัยรวมไปถึงความสัมพันธ์ในครอบครัวหรือสุขภาพร่างกายได้ด้วยอีกวิชาหนึ่งก็คือวิชาฮวงจุ้ยนะครับนะก็เป็นวิชาที่เก่าแก่มีมานานนับพันปีนะครับแล้วก็สามารถที่จะเอามาใช้จัดบ้านนะครับจัดที่อยู่อาศัยให้ส่งเสริมดวงของคุณแล้วก็เกิดความมั่งคั่งร่ำรวยแบบมั่นคงได้ด้วย ทั้งหมดนี้นะครับก็สามารถที่จะสอบถามนะครับหรือว่าดูได้นะแต่สิ่งสำคัญที่สุดเหนือสิ่งอื่นใดนะครับก็คือต้องลงทะเบียนระบบซินแสบาร์โค้ดชีวิตเพราะว่าคุณจะได้ดูดวงตัวเองได้แบบเจาะจงและระบบซินแสบาร์โค้ดชีวิตเป็นระบบที่ช่วยให้คุณสามารถมีรายได้ได้ด้วยนะครับลองกดดูวิธีใช้อย่างละเอียดนะครับคุณจะเข้าใจและสามารถที่จะแชร์ซินแสเพื่อรับรายได้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับใช้ซินแสบาร์โค้ดชีวิตใช้ได้สติแชร์ได้สตางค์ครับ ทั้งหมดที่กล่าวมานะครับก็เป็นภาพรวมของดาวที่ย้ายแล้วส่งผลกับทุกๆคนนะครับไม่ว่าคุณจะเกิดลัคนาราศีไหนก็ตามนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมยังอยากจะย้ำนะครับว่าสิ่งที่ผมพูดไปเนี่ยยังคงเป็นภาพรวมที่กว้างนะครับเป็นกรอบกว้างๆนะครับรายละเอียดจริงๆเนี่ยไม่ว่าคุณจะลัคนาราศีเดียวกันเนี่ยก็ไม่ได้แปลว่าดวงคุณจะเหมือนกันนะครับสิ่งที่สำคัญคือคุณต้องรู้บาร์โค้ดชีวิตของตัวเองนะครับซึ่งคุณสามารถที่จะดูบาร์โค้ดชีวิตของตัวเองได้นะครับในระบบซินแสบาร์โค้ดชีวิตครับก็เพียงแค่เพิ่มเพื่อนทาง ไลน์ นะครับ แอท ซินแส Z I N Z A E นะครับจากนั้นเนี่ยคุณก็กดปุ่มผูกดวงนะครับแล้วก็ใส่เพียงแค่วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดจังหวัดที่เกิดนะครับแล้วก็ใส่โค้ด สี่ห้าหก ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ทดลองใช้งานฟรี สามสิบ วันนะครับสบายใจได้นะครับระบบซินแสบาร์โค้ดชีวิตของผมเนี่ยไม่มีการขอข้อมูลส่วนตัวนะครับคุณไม่ต้องใส่ชื่อไม่ต้องใส่เบอร์โทรไม่ต้องใส่อีเมลไม่ต้องใส่บัตรเครดิตไม่ต้องใส่บัตรประชาชนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นไม่มีข้อมูลอะไรที่จะไปตัดเงินคุณได้เลยนะครับเวลาคุณใช้ครบแล้วนะครับคุณก็มีทางเลือกสองทางครับทางเลือกแรกเลยก็คือเติมวันใช้ต่อครับก็จะมีแพ็กเกจให้คุณเลือกนะครับรายสัปดาห์รายเดือนรายครึ่งปีรายปีครับหรืออีกทางหนึ่งนะครับก็คือแชร์ต่อใช้ฟรีครับคุณก็แชร์ให้คนในบ้านของคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูงเพื่อนสนิทนะครับเพราะว่าทุกคนก็จะใช้ฟรีเหมือนกันนะครับไม่มีการเสียเครดิตแน่นอนครับเพราะว่าไม่ขอข้อมูลส่วนตัวอย่างที่บอกไปนะครับที่สำคัญนะครับถ้าคุณแชร์แล้วนะครับเพื่อนคุณได้ใช้ฟรีใช่ไหมครับคุณได้คะแนนสติครับคุณแชร์ไปครบหนึ่งร้อยคนเมื่อไหร่นะครับคุณสามารถนำคะแนนสตินั้นเนี่ยมาแลกเป็นเงินสดคืนกับผมได้เลยนะครับติดต่อที่ปุ่มติดต่อแอดมินนะครับแล้วก็ขอแลกเงินได้เลยครับในคอนเซปต์ของซินแสเรานะครับใช้ได้สติแชร์ได้สตังค์ครับ
ซินแสบาร์โค้ดชีวิตแอปพลิเคชันที่จะช่วยให้คุณมีสติมากขึ้น ด้วยศาสตร์แห่งดวงดาว บวกกับเลขประจำตัวของแต่ละบุคคล ซึ่งทุกคนจะมีเลขที่ไม่ซ้ำกัน ระบบจะทำการแจ้งเตือนผ่านไลน์บอกเล่าเรื่องราวผ่านบาร์โค้ดชีวิตที่อาจจะเกิดขึ้นในระยะสั้นหรือยาว พร้อมคำแนะนำจากซินแส เพื่อให้คุณสามารถแก้ไข ป้องกัน ตั้งรับ และวางแผนชีวิตได้อย่างมีสติด้วยความไม่ประมาท ซินแสบาร์โค้ดชีวิตเชื่อถือได้หรือไม่ ซินแสบาร์โค้ดชีวิตใช้ข้อมูลทางด้านโหราศาสตร์จากสถิติกว่า สิบ ปี เพื่อใช้ในการประมวลผลบาร์โค้ดชีวิตแบบเฉพาะบุคคล เมื่อเกิดปฏิกิริยากับตัวเลขในบาร์โค้ดชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตจะทำการแจ้งเตือนสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตปลอดภัยมากน้อยแค่ไหน ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะไม่ต้องกรอกข้อมูลส่วนตัว บัตรประชาชน หรือบัญชีธนาคาร จึงมีความปลอดภัยสูง และมีความเป็นส่วนตัว ขั้นตอนการใช้งาน เพียงแค่เปิดแอปพลิเคชัน ไลน์ ไปที่เพิ่มเพื่อน แอดไลน์ เมื่อเข้าสู่หน้า ไลน์ ซินแสบาร์โค้ดชีวิต แล้วคลิกลงทะเบียนใช้งานครั้งแรก เพื่อทำการสมัครสมาชิก วิธีการสมัครง่ายๆ เมื่อเข้าสู่หน้าสมาชิกแล้ว ให้กรอกข้อมูล วัน เดือน ปีเกิด ที่สำคัญต้องกรอกเวลาเกิดให้ตรง หรือใกล้เคียงมากที่สุด เพื่อให้การคำนวณบาร์โค้ดชีวิตของคุณแม่นยำ หากมีโค้ดเชิญ กรอกโค้ดซินแสที่ได้รับ เพื่อทดลองใช้งานฟรี สามสิบ วัน เพียงเท่านี้คุณก็สามารถใช้งานซินแสบาร์โค้ดชีวิต พร้อมอ่านบทวิเคราะห์ต่างๆ ภายในแอป หลังมีการแจ้งเตือนดาวย้าย แอดเลย เพื่อทดลองใช้งานฟรี สามสิบ วัน ซินแสบาร์โค้ดชีวิตให้คุณมีสติไปกับเรา